สวัสดีครับ พบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกส่งโน้ตบุ๊กมาให้ซ่อมนะครับ เป็น Acer Aspire E1 470PG นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับตอนนี้ผมได้ยกบอร์ดออกมาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ จะลองจ่ายไฟเข้านะครับผม นี่ครับ จ่ายไฟเข้า standby สูงเลยนะครับ นี่ครับกิน100กว่านะครับ กิน170กว่ามิลลิแอมนะครับ3โวลต์5โวลต์ไม่ออก เพราะว่า ผมจับดู PWM ชุด3โวลต์5โวลต์เนี่ยร้อนปี๊ดเลยนะครับ ตัวนี้ร้อนร้อนมาก ก็น่าจะมีโหลดชุด3โวลต์นะครับ เราจะลองแก้ไขโหลดชุดนี้ก็ดูก่อนนะครับ ให้3โวลต์5โวลต์ออกแล้วลอง on ดูใหม่นะครับ เนี่ยครับร้อนเลยครับ มือจับไม่ได้เลยนะครับ ร้อน เรามาแก้ชุดนี้กันก่อนนะครับ3โวลต์5โวลต์ วงจรมาแล้วนะครับ นี้เป็น ชุดภาคจ่ายไฟ3โวลต์5โวลต์นะครับPWM ก็เป็นเบอร์ RT8223M นะครับ ตัวนี้ก็มีขายอยู่ในช็อปนะครับ ช็อปผมก็จะใส่ เว็บไว้ใต้ คลิปนะครับใต้วิดีโอนี้นะครับ อุดหนุนกันนะครับผม เป็นเบอร์ PWM เบอร์นี้นะครับ RT8223 นะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คกันนะครับ ว่า จุดไหนที่มันมีปัญหานะครับ ก็การทำงานของ PWM ก็ มีไฟเข้ามีไฟ EN นะครับ ไฟเข้าก็ขา 16 นะครับ เราจะมาลองวัดกันดูนะครับ ขา 16 นะครับ นี่นะครับตัว PWM นะครับ ขา 16 ลองจ่ายไฟเข้าก่อนนะครับ มาวัดกันดูนะครับ มีไฟนะครับเนี่ยครับ PWM มีไฟเข้านะครับ เราก็มาดูขา EN กัน ขา EN มันก็จะเป็นขา EN ที่จะตัวแรกก็จะเป็น EN LDO นะครับ ก็จะเป็นขา 13 เนี่ยนะครับ ขา 13 ถ้ามีไฟ EN มา ก็ ไฟ LDO ชุด3โวลต์5โวลต์ตัวนี้ก็จะออกนะครับ LDO ตัวนี้ก็จะออกนะครับ จะมาลองวัดขา 13 กันดูนะครับ เนี่ยนี่นะครับขา13ก็มีนะครับเห็นไหมครับ ขา13มีไฟ เราจะมาวัดไฟ LDO นะครับ LDO ไฟ LDO ไม่ออกเห็นไหมครับ ไฟ LDO ขา8เนี่ยครับขา8 LDO 3เนี่ยครับไม่ออกที่เราจะมาลองวัดกันดูนะครับน่าจะมีโหลดในชุดนี้นะครับ ขา8 LDO นี้นะครับ เราจะมาลองวัด โอห์มดูก่อนก็ได้นะครับวัดโอห์มดูก่อนว่ามันโอห์มต่ำแค่ไหนนะครับ มันน่าจะมีโหลดอยู่ชุดนี้ โอ้โหโอห์มต่ำมากเลยนะครับเห็นไหมครับ 0.8 ครับเนี่ยครับเป็นสาเหตุทำให้ PWM มันร้อนเพราะว่า ไฟมันน่าจะออกแล้วมันก็ไปเจอโหลดแต่ไฟชุดเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะเลี้ยงมาที่ EC นะครับ การเช็ค ก็ผมต้องใช้วิธีอัดไฟนะครับผมต้องอัดไฟ ไล่ตั้งแต่1โวลต์2โวลต์3โวลต์เข้าไปที่ตำแหน่ง LDO ชุด3โวลต์นี่นะครับ นี่นะครับผมจะอัดไฟเข้าไปในชุดนี้นะครับชุดนี้ แล้วก็หาตัวร้อนนะครับตัวไหนร้อนก็น่าจะเป็นตัวเสียนะครับเอาเราดู ผมขออัดกีไฟเข้าก่อนนะครับ กีไฟเข้าไปในชุด LDO แล้วนะครับ นี่นะครับ กีไฟเข้าไปละชุด LDO ผมจะจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะเริ่มที่1โวลต์นะครับเห็นไหมครับผมจ่ายแค่1โวลต์ครับกิน 0.9 นะครับ ทีนี้เราก็จะมาคำหาตัวร้อนกันนะครับว่ามันจะไปร้อนที่จุดไหนนะครับ เราจะมาคำหาตัวร้อนกันครับ ว่า LDO เนี่ยมันไปเลี้ยงไฟอะไรบ้างนะครับ กินถึง 0.9 เนี่ยมันต้อง มีตัว ที่มันอุ่นๆบ้างนะครับ ถ้ามันยังไม่อุ่นนะครับก็อัดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวอุ่นนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ผู้ร้ายยังไม่แสดงตัวออกมานะครับ ตอนนี้กินกระแส1กว่าแล้วนะครับ1กว่า แต่ยังไม่ร้อนนะครับ ยังไม่มีตัวไหนร้อนนะครับ บางครั้งโอห์มมันต่ำมากนะครับ C ตัวที่มันช็อต บางทีมันก็จะ ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราช็อตไฟลงกาวโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่า C มันก็ เหมือน เส้นลวดทองแดงเส้นหนึ่งเลยนะครับ มันก็ จะไม่ร้อน ตอนนี้ผมจะเพิ่มไฟเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้จ่ายเข้าไป 1.5 โวลต์แล้วนะครับ 5 โวลต์ ทำกันใหม่นะครับ อ๋อ ยังไม่เจอตัวร้อนเลยนะครับ มันก็จะอุ่นๆอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับร้อนนะครับ มันก็ ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะครับ อัดไฟแล้วก็เช็คชุด LDO 3 โวลต์แล้วนะครับ จนเจอตัวเสียแล้วก็ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น C leak นะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มาลองออนกันดูนะครับ ว่าจะขึ้นภาพไหมครับ นี่ครับ กระแส standby ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมกดออนนะครับ นะครับ ก็ขึ้นภาพแล้วนะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับ E1 470 ตัวนี้มาอาการ standby สูงนะครับ 100 กว่ามิลลิแอม 172 มิลลิแอมนะครับ จับดูก็ PWM ชุด 3 โวลต์ร้อนนะครับ วัดดูก็ไฟ LDO ชุด 3 โวลต์นะครับ ช็อตนะครับ ก็อัดไฟไล่จนเจอตัวเสียนะครับ ทำการซ่อมแล้วก็ตอนนี้น่าจะปิดงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ